สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาอีกแล้วมาอีกแล้ว พุ่น เบิ่งมีใหญ่ไหม โลกาข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์เด้อพี่น้องจ้า คือเก่าคือเดิม มีใหญ่เก่งอ่ะ เบิ่งการตกกะ เหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง เบิ่งเอาโอ้งามค่ะงามงามพี่น้องเลย ดูความเขียวเด้อพี่น้องเบิ่งความเขียวของข้าวเหนียว หอมขาววิสุทธิ์จ้า นี่ก็สิคำเหรอ คำลุงแรงเสียงนกขันเหรอพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่กากำลังได้ซ้ำนี่เอง นี่ กาเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เสียงจักว่าได้บ่ได้ดอกจ้า ให้เบิ่งอันนี้ กาข้าวเหนียว หอมขาววิสุทธิ์อ้าวเจไหม <laughs> เหมือนเก่าคือเก่าคือเดิมเตะไปกล้าน่ะนะ
นะกระดูกเล็กกระเตะไปตะปุตะปุ
<laughs> อันผ้ามีใหญ่ไหมอันโลกา
คนเดียว
เออ
บ่แดด
มันบ่แดดจ้ะพี่น้องมันคึมมื้อนี้ <laughs> มันคึมดีอยู่มันบ่ฮ้อนจ้ะ เบิ่งแน่ความงามเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย อันพี่น้องที่ได้พันธุ์เขาจากแม่ใหญ่เก่งไปแล้วเป็นจังไดเป็นกกเป็นกอย่างมันเกิดดีบ่มันงามมันเขียวดีบ่จ้าถามข่าวถามข่าวพี่น้องเด้อ อันทางบุรีรัมย์ทางแม่ใหญ่เก่งนี่กำลังสีอันถอนลกดำนี่ล่ะพี่น้องจ้าอันเมื่อวานก็วานอยู่จ้าแต่ว่าน้ำมันมาท่วมค่ะ นี่มัดกาเด้อพี่น้องเด้อ อันน้ำพ่ออเจาะแอะแจะนี่ พ่อกำลังลกดีๆนี่ไทยให้พี่น้องได้เบิ่งย่ำแรงแม่ใหญ่เก่งเฮ็ดหยังนอเดียวเนี่ยติ อันโลกาเด้อพี่น้องแต่ว่าปีนี้โลกง่ายง่าย โลกง่ายเตะง่ายเด้อพี่น้องเบิ่งเนี่ย อันบ่ใครมีดินดอกจ้า มีแต่ให้แม่ใหญ่ไหมอันเพิ่นเตะกาเก่ง
ข้าวหน้าเว้ย
<laughs> อันเพื่อนคู่ใจ
แค่เว้ย ของแค่เว้ย ข้าวหน้าของแค่เนาะ
ไอ้สองสาวที่สเกิร์ต
หัวไม่มีเลยค่ะ
อัน
จะโตที่นี่ล่ะ
กระดูกเล็กเนาะเอ้ยหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเอ้ยรับจ้างรับใบเพิ่น เลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าไปอย่างตัวแม่ใหญ่เก่งกับแม่ใหญ่ไหมเนาะสิเฮ็ดอีหยังกะลูกตั้งแต่การดำหน้านี่ล่ะพี่น้องจ้า อันค่าแรงเพิ่นกัน300พี่น้อง แต่300ก็จักว่าจักสิหาใส่มาจ้างเพิ่นอยู่ <laughs> ลางเที่ยก็ติดแม่ใหญ่ใหม่ไว้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้า เบิ่งวิถีชาวนาวิถีชาวบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา ค่ำแล้วจักหน่อยก็สิได้เมียบ้านแล้วพี่น้อง จากนาไปบ้านก็ประมาณ5 โลเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าไกลๆเด้อจ้าแต่ละมื้อแต่ละวันนี่ ตะล่อนตะล่อนตะล่อน ไปนามาบ้านมาบ้านไปนาอยู่นี่ล่ะพี่น้องชีวิตบ่ได้อิหยังมากมายดอก อยู่กับธรรมชาติ
มีความสุขไปวัน
มีความสุขไปมื้อๆก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเป็นจังใด อันนี้เป็น อันก้าข้าวเหนียวก้าอัน ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ จ้าพี่น้องอันแล้วไปว่างหันก็เป็นการ กีบเดียวก็ดำไปแล้วเด้อพี่น้องดำแล้วมียายเก่งก็เลยมาต่อกับอัน ก้าข้าวเหนียวนี่ล่ะอีกพันหนึ่งมียายเก่งน่ะมีอยู่3สายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อมีข้าวเหนียวลาว เอ้ยข้าวเหนียวไก่น้อยลาวนี่อันบ่ทันได้ดำจ้าดำตัวนี้แล้วก้อนนี่ ดำข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์แล้วนี่ จังสิไปอันข้าวเหนียวไก่น้อยลาวนี่ล่ะพี่น้องมียายเก่งมี3สายพันธุ์เด้อจ้าสำหรับปีนี้ ขอฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ อันซอยเบิ้งคลิปแม่ยายเก่งแน่เด้อจ้า อุ้ยทุ่งเหียแตกพี่น้องเอ้ย เมียเบิดมือเบิดคำแล้วล่ะพี่น้องดีอย่างหนึ่งคือว่ามันบ่แดด มันเป็นแบบครึมๆฝนๆก็เลยไข่แน่พี่น้องจ้า เอาแม่ยายไหมเจ้าเฮาอ่ะ สิได้พ่อดำบ่
เจ้าเจ้า กา
อันมืออื่นเฮาสิได้พ่อดำจักเครื่องบ่ เอาเฮ็ดไปพี่น้องจ้าฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ
อยู่
ชาวไร่ชาวนาฝากไว้ค่ะ
ดำบ่เปลืองดอก
เบิ่งความเขียว
ดำมวนอยู่
มันกีบน้อยเนาะมันกีบน้อยกีบน้อยแต่แข็งเด้อพี่น้องกีบน้อยแข็งแข็งดีนั่นดำออกดีอยู่พี่น้องจ้าบ่เปลืองกาดอก
บ่เปลืองดอก ก็หลายเติบอยู่ดอก กาบ่อ่อน
ปี
ดำมวน
นี้ลกง่ายแต่ว่าปีกายนี่โอ้ยว่านกาไว้กะอันฝนมากระแทกเด้อพี่น้องเอ้ยลกยาก ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อขอบคุณจ้า